นี่นะครับ เราจะใช้ลอการิทึมนะครับในการจัดการโจทย์การหาอนุพันธ์ข้อนี้นะครับ จะเห็นว่าโจทย์มีความ ซับซ้อนเสริม ซับซ้อนเข้าไป นอกจากพจน์เศษเนี่ยยกกำลังเศษส่วนแล้วเนี่ย พจน์ส่วนก็ยกกำลังเศษส่วนด้วยอีก และพจน์ส่วน ก็ดันคูณกันอีก ลองนึกภาพสูตรผลหารสิ น่ากลัวไหมครับ น่ากลัวที่ว่าคือโอ้โห แค่คิดแล้ว วุ่นวายใจนะครับศัพท์วงการเรียกว่าวุ่นนะครับ <laughs> นะครับ มันมีสูตรอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะใช้ปากกาสีแดงเขียนสูตรนะครับ สูตรลอการิทึมนะครับ แต่ผมจะเป็น log ฐาน e log ฐาน e จะใช้ ln นะครับ หรือ ln นั่นเองนะครับ ก็คืออนุพันธ์ ln x lnx นะครับ จริงๆ คือ log ครับ แต่เป็น log ฐาน e รูปเต็มมันคือ log x ฐาน e อะไรก็ตามที่มีฐานเป็น e เขาจะใช้ ln แทน ln นะครับ เราจะเรียก ln นะครับของ x แต่ประเทศไทยนิยมเรียกว่า ln เรียกย่อๆ ซึ่งความหมายนี้หาให้ตายยังไงในต่างประเทศไม่เจอ พยายามใช้ให้ถูกวิธีแล้วกันนะครับ ถ้าคุณเกิดไปเรียนต่างประเทศ แล้วคุณมาพูดว่า ln x ต่างประเทศเขาไม่รู้จักนะ แต่ถ้าพูด ln x ในไทยเนี่ยรู้จักกันทั้งนั้น โอเคไหมนะเป็นศัพท์ที่นิยามเฉพาะเจาะแบบใช้กันง่ายๆ เรียกกันง่ายๆนะครับ ln x คือ log x ฐาน e จำไว้นะครับ เราจะใช้รูปนี้แทน ต่อมาครับ ผลการหาอนุพันธ์นะครับของ ln x นะ ผมเรียก ln x นะ ย่อๆนะครับ เขาถึงนิยมใช้ไง เพราะว่าผลมันง่าย1ส่วน x ครับ ง่ายปะ จำง่ายปะ จำง่ายไหมครับ จึงนิยมใช้ ลอการิทึมเนี่ย ก็ต้องถามต่อว่าจะใช้ log หรือ ln แต่ถ้าหาอนุพันธ์นิยมใช้ ln เพราะมันง่าย โอเคนะ เพราะสูตรมันง่ายเห็นป่ะ diff ln x ได้1ส่วน x จบแล้ว ดังนั้นถ้าเป็น ln u ล่ะ คือข้างในเป็นฟังก์ชัน ก็จะเป็นเศษ1ส่วน u แล้วอะไรต่อครับ ดิฟ u ต่อไป โอเคไหมครับ ไม่ยากเลย ไม่ยากเลย มาดูกันไม่ยากเลยของอาจารย์นี่มันยากหรือไม่ยากนะครับ เรามาดูโจทย์ครับ วิธีทำ เราจะต้องไม่ใจร้อน ไม่ใช่มา diff dy by dx ใจร้อนเลยใส่เลยไม่ใช่นะครับ อย่าพึ่ง อันดับแรกเขียนโจทย์ซ้ำก่อน ใจเย็นๆนะครับเขย่าปากกา เขียนโจทย์ซ้ำก่อนครับ y เท่ากับ x ลบ1นะครับในพจน์เศษ ยกกำลังเศษ3ส่วน2ส่วน x ลบ4ยกกำลังเศษ5ส่วน2คูณ x ลบ2ยกกำลังเศษ1ส่วน2โอเค สิ่งต่อไปนี้นะครับเป็นสิ่งที่จะต้องรู้นะครับ เราจะเรียกศัพท์นี้ว่า take log ทั้งสองข้างคำว่าทั้งสองข้างก็คือทางซ้ายก็ติด log ทางขวาก็ติด log เพื่อให้เกิดความสมดุลกัน เราเรียกว่า take log แต่เราจะเลือก log อะไร log ฐาน e หรือ log ปกติ เราใช้ log ฐาน e ครับ หรือ ln นั่นเอง ก็เปลี่ยนจากคำว่า take log เป็น take ln ทั้งสองข้าง ผมใช้ปากกาแดงในการ take ดังนั้นเพื่อให้ดูดี ผมขอลบ y เท่ากับออก เพื่อให้ดูสวยๆ แล้วก็ให้มันห่างๆหน่อย ดังนั้นคำว่า take ln ทั้งสองข้างก็คือการใช้ ln และก็ ln โอเคไหมครับ เนี่ยคือการ take ln ทั้งสองข้างละ เคลียร์ไหมครับ ทันไหมครับ take ln ทั้งสองข้าง ต่อไปคุณสมบัติของ ln หรือ log เหมือนกันทุกประการ log เกิดมาเพื่อจัดการเลขชี้กำลังให้อยู่หมัด อยู่หมัดยังไง มีคุณสมบัติครับ ผมขอเขียนตรงมุมกระดานนะครับ ไม่ว่าจะ ln หรือ log นะครับ คุณสมบัติเดียวกันผมใช้ log แล้วกันนะครับ log a ยกกำลัง n เมื่อเจอพจน์ใดๆก็ตามยกกำลังอยู่ จะได้ n log a เปรียบเสมือนว่าอะไรครับ เอาเลขยกกำลังนั้นตบลงมาอยู่ที่ฐาน โอเคไหมโอเคไหมนะครับ ต่อมา log a คูณ b จะได้ log a บวก log b มองเห็นไหมครับ ต่อไปเมื่อมีคูณก็ต้องมีหาร log a ส่วน b จะได้ log a ลบ log b ดังนั้นนะครับสามสูตรนี้เพียงพอหรือยัง มาดู มองภาพรวมก่อน อะไรเป็นส่วนสำคัญก็คือพจน์เศษส่วนนั่นเอง พจน์เศษและพจน์ส่วนครับ อันดับแรกครับ ln กับ log เหมือนกัน ดังนั้นคุณสมบัตินี้ใช่ไหมครับ log a ส่วน b จะได้ log a ลบ log b จัดการเลยครับ ก็จะได้เท่ากับ ln นะครับ x ลบ1ทั้งหมดกำลังเศษ3ส่วน2ลบ ใช่ไหมครับลบ ln x ลบ4นะครับ ยกกำลังเศษ5ส่วน2แล้วก็ x ลบ2ยกกำลังเศษ1ส่วน2ครับ ถูกต้องไหมครับ ถูกต้องไหมครับ ถูกต้องไหมครับต่อมา พจน์หน้า ซึ่งเป็นพจน์เศษเนี่ย มีลักษณะของเลขยกกำลังคือเศษ3ส่วน2ปะปนอยู่จริงไหมครับ ไปดูคุณสมบัตินี้ครับก็คือ log a ยกกำลัง n จะได้ n log a ดังนั้นเศษ3ส่วน2ก็จะตกลงมา อยู่ข้างหน้า log เป็นอย่างนี้ครับเศษ3ส่วน2 ln x ลบ1เห็นไหมครับง่ายไหมต่อมาลบ วงเล็บ ln เนี่ย
5 ส่วน 2
มีข้างในดำเนินการอยู่ก็คือ x ลบ4ยกกำลังเศษ5ส่วน2คูณกับ x ลบ2ยกกำลังเศษ1ส่วน2ซึ่งตรงกับ log a คูณ b ภายในนี้ก็จะบวกกันกระจายออกมา ก็จะได้กระจายเป็น ln x ลบ4ยกกำลังเศษ5ส่วน2บวก ln อะไร x ลบ2ยกกำลังเศษ1ส่วน2ทันไหมครับพร้อมกับกระจายเครื่องหมายลบ เข้าไปทั้งพจน์หน้าและ เครื่องหมายบวก กระทำกันก็จะเป็นลบพจน์นี้กับลบพจน์นี้นั่นเอง พร้อมกับ ขอลบกระดานต่อนะครับขี้เกียจเขียนนะครับมันยาว ครับดังนั้นเราก็จะได้ ลบ และก็ลบ หลายคนบอกเอ้าทำไมมันไม่ติดลบนี่ไงติดแล้ว ส่วนใหญ่จะมารอกระบวนการนี้เลยใช้วิธีลัดกันนะครับแล้วก็ทำให้พลาดกันต้องระวังนะครับ โอเคนะครับ ต่อไป พจน์กลางและพจน์ขวาสุดจัดรูปให้เหมือนพจน์ซ้ายมือด้วยคุณสมบัติของลอการิทึมได้ไหมครับฉะนั้น5ส่วน2ก็จะมาอยู่หน้าใช่ไหมครับและก็1ส่วน2ก็จะมาอยู่หน้าในแต่ละเครื่องหมายนะครับดังนั้นก็จะเป็นแบบนี้ครับ5ส่วน2นะครับ และก็เศษ1ส่วน2ครับ โอเคไหมครับนักศึกษา และก็อย่าลืมนะครับว่าความหมายของโจทย์คืออะไรครับคือ ln y ครับ ln y y เอ้า ตอนนี้จากโจทย์ที่เป็นพจน์เศษส่วนนะครับขณะนี้ถูกปรับปรุง เรียบเรียงด้วยคุณสมบัติทางลอการิทึมกลายเป็นแบบนี้ไปแล้วครับโจทย์ยาวแต่ไม่มีเศษส่วน พร้อมจะดำเนินการอนุพันธ์แล้วครับต่อมาผมขอลบทุกอย่างนะครับเพื่อหาอนุพันธ์โจทย์ข้อนี้นะครับ ลบก่อนครับ จากโจทย์ที่ดูซับซ้อนนะครับขณะนี้ไม่รู้ซับซ้อนกว่าเดิมไหมเป็นอย่างนี้นะครับขณะนี้เป็น ln y เท่ากับ เศษ3ส่วน2 ln x ลบ1ลบ5ส่วน2 ln x ลบ4และลบเศษ1ส่วน2 x ลบ2นะครับ เลขนี้ลืมลบนะขออภัยนะครับ โอเค ปากกาตกนะครับเอาละครับ แล้วหาอนุพันธ์หรือยังเนี่ยยังไม่ได้หานะใช้ลอการิทึมจัดการนะครับอันนี้ก็เหมือนได้ทบทวนม.ปลายไปในตัวด้วยนะครับอ่ะ แล้วค่อย take diff ตอนนี้ครับ take diff นะครับก็ take ทั้งสองข้างเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมขอขยับ ln y โดยการลบกระดานนะครับให้มันเห็นเครื่องหมายนะครับดังนั้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับทางขวามือ ทางซ้ายมือก็สำคัญด้วยนะครับ ln y นะครับไม่ใช่ ln x นะ โอเคนะครับคุณสมบัติตอนนี้ ทำทางซ้ายให้เรียบร้อยด้วยนะครับนักศึกษาไม่ใช่แค่ dy by dx นะครับอันนี้คือ d ln y by dx ดังนั้นได้เศษ1ส่วน y ผลการดิฟตรงนี้นะครับ ของทางซ้ายนะครับของเท่ากับเนี่ยจะได้เศษ1ส่วน y นะครับ dy by dx โอเคไหมครับ เท่ากับ เอาละครับ กระจายไปทั้ง3พจน์นะครับยาวหน่อยแต่ก็ต้องอดทนนะครับนักศึกษา แล้วก็นึกภาพตอนกระจายเข้าไปด้วยนะครับกระจายเข้าไป เศษ3ส่วน2 ln x ลบ1ลบ diff 5ส่วน2 ln x ลบ4ลบ diff เทียบ x นะครับ1ส่วน2 x ลบ2จะสังเกตเห็นว่าเลขชี้กำลังไม่หลงเหลือแล้วนะครับ ทำอะไรได้บ้างครับ3ส่วน2ดึงออกมานอกเครื่องหมายได้นะครับ ก็จะเป็นเศษ3ส่วน2อยู่หน้า dy by dx นะครับ เกิดตรงนี้นะครับ เศษ3ส่วน2โอเคไหมครับ เหมือนกันนะครับ5ส่วน2ออกมาครับ และก็1ส่วน2ครับ ดึงออกมา ง่ายยังครับนักศึกษา โทษนะครับ x ลบ2ติด ลอการิทึมด้วยนะ <laughs> ลืมเขียน โอเค เนี่ยลืมเขียน เอาใหม่เอาใหม่ว่าอยู่เห็นทำหน้าเลิ่กลั่กกันโทษทีโทษที โอเค ขออภัยด้วยครับ ขออภัย ตกหล่นตกหล่นอ่ะ อนุพันธ์ x ลบ1ได้เลยครับ x ลบ1ไม่ใช่ x เฉยๆ ดังนั้นมันคือ u อย่าลืมนะครับ มันเป็นพจน์ที่เป็นฟังก์ชันนะครับ ก็ได้เลยครับ ได้1ส่วน u แล้วก็ diff u ต่อไปใช่ไหมครับ นะครับ เพราะฉะนั้นบรรทัดนี้นะครับก็คือเศษ3ส่วน2อ่ะ diff ln x ลบ1ก็จะได้เศษ1ส่วน x ลบ1ใช่ไหม แล้วก็ diff x ลบ1ต่อไปใช่ไหมครับ ซึ่ง diff x ลบ1ได้เลยครับ diff x ได้ 1 แล้วก็ diff 1ได้ 0 เพราะฉะนั้นก็คือ1ลบ0หรือ 1 นั่นเองนะครับ ไม่มีผลนะครับ เรียบร้อยครับพจน์นี้พจน์หน้านะครับ ลบกับ5ส่วน2ครับ diff ln x ลบ4 diff x ได้1 diff 4ได้0เพราะฉะนั้นได้1ลบ0ใช่ไหมครับ ก็คือ 1 นั่นเองนะครับ ไม่มีผลนะครับก็เศษ1ส่วน x ลบ4ไป แล้วก็ลบกับ1ส่วน2แล้วก็ diff ln x ลบ2ก็เอา u มาใส่เลยก็คือเศษ1ส่วน x ลบ2นะครับ แล้วก็ diff x ลบ2 diff x ลบ2ได้ 1 เหมือนเดิม อย่าลืมนะครับ ตรงนี้เป็นเศษ1ส่วน y dy by dx เหตุการณ์คล้ายๆ ตอนเราเรียนเรื่องลิมิตเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อน จำได้ไหมครับ เราไม่ต้องการอะไร เราต้องการคำตอบคือ dy by dx ใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่รกรุงรังแล้วปะปนอยู่คือเศษ1ส่วน y ย้ายข้างมาได้ไหมครับ มาอยู่ฝั่งนี้ ฉะนั้นย้ายข้างมาก็จะเป็น1เฉยๆซึ่งก็คือ dy by dx นั่นเองนะครับ ย้าย y มาครับ เอ้าอาจารย์ย้าย y มาคำตอบก็ไม่สวยสิใช่ครับแล้วก็ความเข้าใจคุณถูกต้องแล้วก็คือ y เท่ากับโจทย์ ใช่ไหมจำโจทย์ได้ไหม นี่ครับโจทย์ เอามาใส่ ใน y ซะ ดังนั้นก็จะเป็นอะไรครับ เป็นพจน์ที่เอามาคูณนะครับเป็นพจน์เศษส่วนก็คือ x ลบ1ยกกำลังเศษ3ส่วน2 x ลบ4ยกกำลังเศษ5ส่วน2คูณกับ x ลบ2ยกกำลังเศษ1ส่วน2เอามาคูณซะแล้วข้างในนี้สามารถจัดอะไรได้บ้างจัดได้อีกนิดนึงก็คืออย่าง3คูณกับเศษ1 x ลบ1เนี่ย3ส่วน2คูณ x ลบ1เนี่ยก็จะได้เลยครับก็จะได้เศษ3นะครับ อย่างนี้ป่ะ เป็นแบบนี้นะครับ5นะครับคูณกับ 2x ลบ4นะครับ โอเคไหมครับแล้วพจน์สุดท้ายครับ ก็ลบกันนะครับ1ส่วน 2 x ลบ2เป็นอันเรียบร้อยครับ ถ้าคุณมีเวลาเพียงพอคุณจะเอามาคูณเล่นแต่ละพจน์ก็ได้นะครับแต่ตอบเท่านี้ก็เพียงพอแล้ว มองรู้เรื่องไหมครับ นะครับดูเหมือนยากแต่ไม่ยากเป็นวิธีการจัดการความซับซ้อนนะครับของโจทย์นะครับได้ดีมากๆอันนึงนะครับลอการิทึมนะครับหรือล็อกฐาน e หรือลอนนั่นเอง โอเคขอบคุณมากครับ